ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะพี่น้อง ครับผมเพิ่มเติมกับที่บ้านอีกคือเก่า <laughs> ฮะเพิ่มเติมคือความสวดเพิ่นมา พี่น้องเรียกใส่เรียกหากับมากคือเก่าเวทีแสงทองฟินแลนด์เวทีตรงนี้
นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณครูชินจังพร้อมด้วยน้องสีแดง
บ้านย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยงไว้ใจเบิกบานบุญของสงกรานต์ปัดผ่านได้มาแม่กลองมาเกิดเมืองของโอจา ลมพลาใจอยู่ในกระมวลสงครามสายน้ำไม่ของเกี่ยวใจเราแน่นงามกินเมืองสายน้ำสาวเวลาบลา น้ำใจ
เดี๋ยวขอมาแล้วพี่น้องเด้อ
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยนะตอบไหมสารไทยประกันใจไอ้สั่นละมาเจอมานานตาต่างๆเลี้ยงทางเขาเดินพูดไทยแล้วก็เกินยามองอีน้องมาสองมาจอกมองตาพายาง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 มายางยังทางน้ำเกี่ยวล้อไปสองมาได้ไปบ่บัดแรงสองมาแก้มฟันใจน้ำบานขอเป็นวันมาคงสนน้ำพรพี่ข้ากระดอละเจ้าโอ้ย ไว้หัวใจไอ้โยมเป็นชั่วโมงเกินจะงาไกลนับเมื่อแห่งคิดไปไหนน้ำเอาหัวใจแนวบ้านไกลหน้าของกับหน้าเงยยังไกลหน้าของกับหน้าเงยยังไกลที่ต้องยังใจของไอ้แม่ตอน
พาพี่น้องไปเที่ยวสมุทรสงคราม
วอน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 ดังน้องทำให้ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกอีจากกันขอให้อุปสรรคจากกันจะผูกพันกับสาวแม่ตอน
ย่า
ลมหัวละพัดมาน้ำตอนที่บอกแค่มาที่โอยสาวคนสวยไปสาก็ได้ไปก่อนแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลกันเป็นยอดบอกไกลก็ต้องมีใจไม่มันเอาพี่สาได้ที่เกิดมาใหม่ลูกพักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวไปก่อนละคนโกมาทำใจงอมาหาน้องมาหา น้องเออ
จดหมายสามซอง จดหมายสามซองครับ เดี๋ยวลงไปแล้ว จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำหากมอง เก่าเก่าเพิ่งเดิมส่งมาเพิ่งเดิมจำไม่อนงจากสายมาติดว่าอาดงมาเจอแล้วพี่ยังรักมา พ่อบอกมีไม่มากมายชาติชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจเดียวบางที่ดังคนมนหนทางจึงอ่อนอ่อนแฟนเอ็นใจ เจ้าคงมีเจ้าของไว้เจ้าของไว้ในหัวใจก็มีพี่อ่านจดหมายอาจมีคนซ้ำสอนบ่อยากมองและท่านบ่ชอบละน้องชีมันเลยก็ดังกู ดังบัวชีมันเลยก็ดังบัว ไม่สะดวกไม่บังคับดอกรอกนา ไม่สะดวกไม่บังคับดอกรอกนาไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร ขอบพระคุณนะครับ จดหมายคุณมีดาวเอโป เอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อีสานนักเพียนด้วยความภาคเพียรรักนางดนใจหนึ่งเดือนนักเพียนนึกมาจากใจแน่มาสามสอง เจ้าบอกมองคงตายแน่คงตายแน่สิโดนเดี๋ยวละนาดวงหากแม่นวลบ่จองที่ตามจองหอนเงินละจักแม่นเบาสิเพื่อนห่วงอกพังบ่ดังเย่ ดังเย่ละอกพังดังเย่ หากดวงแดงไม่แพ้ไม่ตอบจดหมายหากดวงแดงไม่แพ้ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมา สามสอง
โอ้ยมาผู้สาวรุ่นใหญ่ ขอเสียงสาวรุ่นใหญ่อำเภอศรีธาตุได้แล้ว
สาวรุ่นใหญ่มาหลายฉบับเนี่ย
สาวรุ่นใหญ่มาหลายเลยบัดนี้
อ้าว
โตเกียวมิวสิกครับนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาพร้อมโดยลูกชายน้องสิแกมพร้อมด้วยคุณครูชินจังขอตัวสักครู่นะครับขอตัวน้องสักครู่นะครับผมมาทักทายพี่น้องเฮ้าบักลามาลูกมานะครับผม
ทักทายพี่น้องสวัสดีพี่น้องทางสีธาตุเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะพี่น้อง ครับผมเพิ่มเติมกับที่บ้านอีกคือเก่า <laughs> ฮะเพิ่มเติมคือความสวดเพิ่นมา พี่น้องเรียกใส่เรียกหากับมากคือเก่าเวทีแสงทองฟินแลนด์เวทีตรงนี้นะครับผมเป็นทีมงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับมีโอกาสมารับใส่กับมากคือเก่าพี่น้องก็ถามว่าเป็นตามาบลาพยาบาลฟินแลนด์เมื่อนี้มาสั่น
ครับพี่น้อง
มวยกับมาละน้องคน
เขาถามขอมาหลาย
ว่าจังไหน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิได้มาบ่เนาะมาสันมายืนยันกับพี่กับน้องเฮา
ครับ บ่มาบ่ได้ครับอุดรบ้านพยาบาลฟินแลนด์บ้านข่อยอยู่ไกลได้บ้านข่อยอยู่ใช่บ้านไกลๆ
อ้วน งานบอก
ครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานตัวครับ
บักลา
ครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิคครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับโรงเรียนบางสาวัตถีสาวัตถีลาลังสฤษดิ์อายุ 12 ปีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชินจังโตเกียวมิวสิคครับสวัสดีครับ
ฝากพี่ฝากน้องน้ำครับพี่น้องกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ครับ
ครับพัฒนาสร้างผลงานสู่พี่น้องด้านหน้าเวทีบอกว่าหลายพี่น้องบ้านเนี่ยเขามักเต้น
พี่น้องทางนี้มักมวนแล้วเครื่องห้อนแล้ว
เนียนครับเครื่องพ่อแล้วเอาขอเสียงคนสวดได้แล้ว
ครับ นี่ตะบูโสดๆด้วยกันทั้งเวทีอยู่นี่ทั้งข้างล่างโสดเหมือนสุคนเด้อมือนี้
เอาไม่หลุดเขาผ้าวาเด้
ไม่หลุดกับผ้าวานเนาะครับ
เขาผ้าวาในหงบอ
ว่าจะไหนครับบอส
โสดก็ดีสีไผก็ได้เขาว่า อันนี้ไม่หลุดเขาผ้าวาก็ได้วาน้ำเขา
เอาจากที่สบอส
ครับผม
เอาจัดเพลงมวนๆให้พี่น้องเอาจากคนมักมวนครับ
เอาไปเลยครับ